แต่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  I just wanna be ไอ้การ ก็ได้ถ้ามีวิญญาณอยู่ช่วยตอบฉันที พวกมึงมีกายหยาบไหมเนี่ย ถอดจิตมาคุยกับกูก็ได้เอาเอากายละเอียดมาคุยกับกูก็ได้ <laughs> อยู่ปะเนี่ย หน้าหนี ได้พวกมึงมันอยู่ใช่ไหม กูเล่นคนเดียวก็ได้ อือ เธอเออเออนั่นมันใครกัน หน้าตามันคุ้นเหลือเกิน เอ้ยเอ้ยกดผิด หน้าตามันคุ้นเหลือเกินอะ อย่างนี้ก็ต้องจับมาแล้ว จับมา จับมาจับมา มาเล่น เล่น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  เรียกกัน มานี่ มานี่ อะไรมานี่ เออ เข้ามา นักอุ้ม เข้ามา เอ้ยทำไมหน้ากูมันอบิจังเลยเข้ามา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 ฟ้า หลา
A few moments later.
จงเข้ามาฟ้า เออ
ที่นี่มันที่ไหน
จะไม่รู้
ไอ้
จับมาเลยเอาเฮียด่านนี้เหรอ
เออเดี๋ยวก่อนนะนี่มึงใช้มุกนี้เหรอว่ามึงอยู่ที่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยบทมึงโคตร toxic เลยว่ะไอ้เหี้ยคนจะต่ออย่างกูเนี่ยโคตรปวดหัวเลยมึงคิดบทได้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเออมึงอยู่ที่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยมึงเตรียมกันมาก็ได้ไอ้สัตว์มึงเตรียมกันแบบนี้เนี่ยนะบทยังห่วยเลยว่ะคนตัดต่อกูขมับเลยว่ะไอ้เหี้ยไปชมคลิปมันต่อเถอะไอ้เหี้ยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เอาช็อตที่แม่งมันหนึ่งหนึ่งกันมาลงแทนที่จะเอาคลิปอื่นมาลงนะนะ ส่วนดูกันไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำคลิปอื่น
เปิดนี่ก่อน
โอ้
เอาตายไปซะ
อะไรวะ
<laughs> วันนี้
ทำไมเสียงกูดีเลยวะ
ไม่รู้ ทนไม่ไหวแล้วเต้
A few moments later.
Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules.
His name is John C.